ครับผมนายวโรจน์ โกบุตรครับตำแหน่งนักวิชาการพระชนชำนาญการสำนักงานพระชนอำเภอบึงสะพังจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนานะครับ ซึ่ง เมื่อมีการขุดสระแล้วนะครับ ก็จะมีคูสระนะครับ นะครับ แล้วก็มีการ วิธีการคือพื้นที่ตรงนี้ดินมันจะไม่ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ ถ้าเราจะปลูกไม้ไม้ผลเลย มันก็จะทำให้ไม้ผลคืออาจจะตายบ้างอะไรบ้างนะครับ เกิดความเสียหาย แล้วก็มีการปลูกปลูกกล้วยก่อน นะครับปลูกกล้วยเป็นเป็นระยะนะครับ ระยะทุกสี่เมตร นะครับทุกสี่เมตรทุกสี่เมตรไปทั้งทั้งสองฝั่งนะครับสองฝั่งแล้วก็ค่อยหาไม้ผลมา มาปลูกอยู่ใกล้ต้นกล้วยนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปลูกกล้วยแล้วก็ไม้ยืนต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ก็จะอยู่รอด นะครับก็จะมีกล้วยนะครับ มีกล้วยมีไม้ยืนต้นนะครับตัวนี้นะครับ ไม้ยืนต้นเราสามารถปลูก ถี่ได้นะครับนี่ปลูกระยะแค่แค่หนึ่งเมตร ไม้ยืนต้นเขาก็จะ เบียดกันขึ้นเองนะครับ อันนี้คือ ไม้ยืนเราทำขุดสระเมื่อปีพฤษภาปีหกเจ็ด นะครับ นี่คือสภาพไม้ยืนต้นที่อายุหนึ่งปีประมาณนะครับ นี่ครับที่ได้นะครับนี่เครือใหญ่ นี่ส่งออก มีกล้วย ก็สามารถปลูก กันดินสไลด์ได้นะครับอันนี้คืออะไรตะไคร้ ได้ดีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการจัดการพื้นที่นะครับเน้นที่แค่หนึ่งหนึ่งไร่ครึ่งนะครับ ทั้งตัวบ้านด้วยอะไรด้วยนะก็จะมีทั้ง โคก ก็มีหนองนะครับ แล้วก็มีตัวบ้าน นะครับ แล้วก็เป็นการจัดการพื้นที่ให้มีเกิดความ ชุ่มชื้นนะครับ ตาม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะและโคกนาเรา ก็อย่างแรกที่ได้ก็คือ ทำให้ พื้นที่น่าอยู่ เป็นการจัดการพื้นที่ให้น่าอยู่นะครับ แล้วก็เกิด มีการวางพื้นที่ได้ได้ดีขึ้นนะครับ มีการวาง สระวางต้นไม้นะครับ ทำให้เราบ้านเราน่าอยู่นะครับแล้วเกิดความร่มรื่นร่มรื่นนะครับ อันนี้ก็แค่แค่ปีเดียว นะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตคือได้อาหารกินได้มะม่วงได้แคนาได้กล้วยผักพืชผักมากมายนะครับ แล้วก็ สามารถ คิดต่อยอดได้นะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับถ้าท่านใดก็อยากให้พี่น้องเราลองนำวิธีหรือว่าอะไรต่างๆลองไปปรับใช้ดูนะครับว่าผมผมทำแล้วได้ผลจริงครับ